ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเรามาเล่น Roblox กันนะคะ วันนี้ วู้ฮู้เสียงเบามั้ง ไม่รู้สิอ่ะไปกันเลย ด่านแรกเป็นด่านเฟรนช์ฟรายนะ อุ้ย น่ากลัวจังเลยน่ะ อือหือไม่ต้องกลัวหรอก ว้าย อะไรเนี่ย มาตรงนี้อีกแล้ว เออได้แล้วค่ะ แล้วก็กระโดดไปนู่นอึ๊บกระโดด อี เกาะเกาะไว้ เอออืมโอเค ก็กระโดดไปนู่นเออได้แล้วนะคะ ผ่านแน่ๆค่ะ อึ๊บอ่าอันนี้ทำไมมันแผ่นเล็กจัง
ออกไปไหน
อู้ผ่านมาแล้วค่ะเรามาด่านตรงนี้อุ้ย ตรงนี้แบบด่านมันโหดนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ว้าย ไม่ ผ่านไปได้แล้วค่ะวู้ฮู้ไปกันเลยไปต่อกันเลยนะคะ เพราะว่ามีเวลาจำกัดแค่สิบห้านาทีนะคะ ปึ๊บอืมไปเลยไปเลยไปเลยฟิว อ้าวมีคนทักมา มา ค่ะ แล้วก็มาถึงด่านนี้แล้วนะ ด่านนี้ดูเหมือนยากอะ อัมสเตอร์แดมอุ๊ยเราจะปิดการสนทนาค่ะ เพราะว่ารำคาญค่ะ อุ๊ย ที่นี่น่ะ เป็นสารกัมมันตภาพรังสีเปล่านะ นี่ ได้นะ คุยกันอยู่ได้อะโอ้โหน่ารำคาญมาก เมื่อก่อนเขียนว่า help you help me help me เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วโอ้โห ช่วยด้วยเย้ชนะแล้ว มาด่านแฮมเบอร์เกอร์กันมั้งนะ อุ๊ยอ่า อ๋อ มีเวลาจำกัดจริงๆอ่ะ ก็ต้องเล่นให้ถึงที่สุด เราจะไม่เปิดดูการสนทนาเลยนะคะ เพราะเราจะตั้งใจเล่น โอ้โหเย้ ชิบพอแล้วชิบพอแล้ว ที่รู้นะคะ เพราะว่าเล่นบ่อยนะคะอันนี้ต้องตกใจ วิว่าทำไมถึงเล่นเก่งจังอะไรอย่างนี้ แหม คนคนสวยอะค่ะ ก็เล่นได้อยู่แล้ว คนสวยจริงๆนะคะ ดีน้องไปไหนแล้ว ช่างมันเถอะ เฮ้ย เออไปไปต่อเลยปวิตา ค่ะ วิทายากเมื่อกี้ทายากมากค่ะ อุ๊ยเมื่อกี้เกือบตายใช่ไหม อือมาแล้ว ด่านนี้นะคะเราก็ต้องแฮกค่ะ ว้าวว้าวว้าวไปถึงไหมเอ้ยไม่ถึงอ่ะโอ้โหเสียดายจัง อืมไปเลย โอ้ ถึงไหมไม่ถึงอ่ะ มันไม่มันมีแรงดีดไม่พออ่ะ อืมอืมอืม ถึงไหมเอออันนี้ถึงอันนี้ถึง ถึงถึงเออไม่ถึงเหรอ ช่างมันเถอะ เฮ้ยไม่ผ่านสักทีเดี๋ยวแฮกแป๊บ แฮกสำเร็จแล้วค่ะ ลาลาลาไม่ผ่านเอาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปเรื่อยๆนะ แม่งก็คุยกันจริงๆคุยกันอยู่ได้คุยไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย ค่ะ เออ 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 อือ เอ๊ะผ่านมาได้แล้วค่ะ รู้สึกว่ามันก็หวัดดีเธอ เธอเธอ โอ้ย วิทำไมเป็นแบบนี้อ่ะร้อยคนคนนั้นเข้าไปนะคะ อืมหืม หืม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  เอออ่าสครับค่ะเพื่อนใหม่ของเรา ปกติเราจะแบบไม่ค่อยยอมให้ใครเป็นเพื่อนสักเท่าไหร่ ก็อันวันนี้ก็ เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะจ๊ะ มามาแล้ว เฮ้ยด่านนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนมันจะยากนิดๆนะ อืมปุ๊บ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 อ่า ปุ๊ช ด่านนี้มันสูงอ่ะมันมีจุดสูงอยู่จุดหนึ่งอ่ะทำให้เราเสียวไส้ได้เลยไม่ใช่จุดนี้ด้วยอันนี้ถือว่าสูงแล้วนะ น่ะอันนั้นนะอันนั้นนะอือหือมันสูงกว่าอีก หนักใจแทน เออเออ เออ เฮ้ยดีดออก เออ มันเสียงอะไรขออภัยด้วยนะคะ เออ จะผ่านอยู่แล้ว มาแล้วค่ะเออผ่านแล้วผ่านแล้วนะ อืม save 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 ฟ อืม กระโดดกระโดดค่ะกระโดดค่ะ รู้สึกว่าด่านนี้อ่ะแบบผ่านไงคุยอะไรกันนะกันหนาวะฮะ ตบหน่อย อืม ช่างมันเถอะค่ะ เงียมีอยู่อานะเงียมี จะบอกให้นะคะใครที่แบบอยากท้าทายด่านก็ต้องแบบ save ไว้ที่ด่านแรกเลยแล้วก็ด่านอื่นก็ไม่ต้อง save ค้าน นะคะ ด่านอื่นเนี่ยก็ไม่ต้อง save นะคะก็ save ไว้ด่านเฟรนช์ฟรายด่านแรกอะ อู้ผ่านมาแล้วค่ะ ขึ้นไปเลย
ตัวเล็ก
อืม
เอาน้องกินนมหน่อย
อ่ะแล้วก็มาต่อกันเลยนะ จิ้วกะตีอ่ามาแล้ว อุ้ยจะได้เข้าปากแม็กแล้วนะ ยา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  ไม่ ไม่ไม่ อุ้ยอุ้ยมันบักมันบักมันบักช่างมัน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  บักผลจากการบักก็เป็นแบบนี้นะคะ ไม่รีบ save ก่อนเนี่ย
มึงกวาดบ้านหน่อยสิกวาดข้างนอกเลยบอกไว้นู่นน่ะ
ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะเออเออเออตรงนี้น่าจะยากหน่อยนะ
มาหนู มาเนี่ย อืม
เฮ้ยทำไมถึงตายอ่ะ
ควาย
ปกติมันจะได้แบบ
ควายไหม มาตินมิตาล
มีเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ เฮ้ย เสียงโทรทัศน์บ้าง
ชื่อไม่ใช่คนไทยวะ
อ่าผ่านมาได้แล้วมันต้องกระโดดอย่างนี้นี่เอง ต้องเดินผ่านเลยนะคะ อุ๊ย ชีสชีสในท้องน่ากินมาก นี่แต่มันกินไม่ได้นะ ก็บอกก็แค่บอกไงก็ไม่แค่มันน่ากิน อ้าว ใช่แน่ทำไมถึงตายเราจะเดินล้อทางนี้ อืชอ่า อืชอ่าไปไหน
ขาหลุดไปไหนข้างวะฮะ
ไปไหน ไปเลยไปเลย
ขาหลุดว่ะ
สองปึ๊บ ผ่านไหมผ่านเย้
เร็วกวาดบ้านหน่อย
ผ่านแล้วนะคะ ก็ ด่านที่นี่ใช่ไหมเล่นไปแล้วรอบนึงนะแต่ว่าแบบมันหมด มันเลยไม่ save ให้เลยอะ เล่นไม่จบเลยแหละว่าจะต่อภาคสองแต่ว่าขี้เกียจอะเลยทำเป็นภาคเดียวเลยเนาะ ไปเลยไปเลยอ่ะผ่านมาแล้วนะคะ ด่านอีกด่านหนึ่งก็นี่ก็ต้อง hack เหมือนกัน ไม่รู้ว่าอะไรมันมีด่านที่จะต้อง hack อะ ถ้าไม่ hack มันก็ไม่ผ่านอะนะ save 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 ก่อน checkpoint นะคะ อ่าเนี่ยแหละ ไปง่ายมากอะแค่เดินล้อทางนี้นะคะใครเล่นด้านนี้ก็จำเอาไว้เลยมันต้อง hack แบบนี้เลยนะคะ เฮ้ผ่านมาแล้วไปตรงนู้นเลยค่ะอุ้ยนี่ก็คุยกันจริงๆอือหืออันนี้มันแบบพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้อะโอ้โหเสียใจมากแต่เราคิดว่ามันพิมพ์ภาษาไทยได้นะคะแต่พอพิมพ์มันก็พิมพ์ได้แหละแต่ว่ามันจะเป็นแบบ อักษรแบบ พูดเลย อ่า เออ ใกล้จะถึงฉันใกล้จะชนะนะคะคือนี่คือด่านสุดท้ายอะค่ะ อืม จ้า อาติน โอวันตินเจ เฮ้ ชนะแล้วชนะแล้ววีนั่นใครอะ วีนั่นอะไร save ไปก่อนเลย อันดับแรกวิเอ้ยอะไรอะ วิใครทำอะไร ไหนอะไรอะเนี่ยคืออะไรอะ เฮ้เราจะพิมพ์ว่า I win I win นะ I W I N เรียบร้อย I H A แล้วก็ P P Y P P Y ในเมื่อที่เราชนะแล้วนะคะ แล้วก็เอาพิสูจน์ค่ะ I have brain sauce อีสเรฟยูนี้ กระโดดจ้าไม่โดนเลย เราจะเอาหน้านี้นะคะ สีม่วง ใครเนี่ยมาทิ้งอะไรไว้แถวๆนี้ ไปไหนอ่ะอ๋ออยู่นู่นนะคะ จากนี้มันก็ต้องอยู่ตรงนี้สิเพราะมันต้องอ้อมโลกเลย แหมแล้วสำหรับ part นี้นะคะ ก็ขอจบลาไปก่อนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แต่ว่ามาถ้ามันเสียงเบาไปหน่อยก็ขอโทษด้วย เพราะว่าพอเวลาพูดไปเนี่ยมันก็จะพูดเบาลงเบาลงเบาลง ไม่รู้เป็นไร เราจะลงนะคะ เพื่อไปช่วยคนอื่นค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ แบบนี้ก็สนุกไม่ใช่เบาเลยนะคะ เราจะมาดู มีคนมีคนอยู่ตรงนี้ บาย ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ